ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แต่ว่าเขากินเก่งมากอะค่ะ คุณแม่ละไมเขากินเก่งมาก หนุ่มคำลาทักทาย บุญเกิดเขาหาที่พึ่ง น่าจะใช่ค่ะ น้องแพรจับดูบอกแม่เนี่ยมี มีหัวเด็กน้อย อยู่ อยู่ในพุงของเขาด้วย แต่ทำที่ไว้ให้เขานอนเขาก็นอนค่ะ แล้วก็ผ้าอีกผืนหนึ่ง หนุ่มคำลาทักทายน้องเล น้องเล น้องเลขอจอดจอด อ๋อ แมวท้องเขาก็กินเยอะ เก้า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  อะไรอ่ะ ไปดูใน ตื่นมาแต่เช้าเลย ทุ่งนาแดนนี้ นี่มีความหมาย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจค่ะ มันมืดไม่สว่าง โอเค อืม เสียง เสียงนก คุณแม่ละไมทักทายตื่นแต่เช้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อะไรเนี่ย ฟอ อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ อืม ฟังเนี่ยเสียงนกกระเหว่า โอเค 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 เมื่อวาน เมื่อวานน้องแพรค่ะ แม่ละไมน้องแพรทำความสะอาดหน้าตาให้ คุณแม่ละไมทักทาย user ภาษาภาษาอังกฤษเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เล่นขาตั้งกล้องอีกแล้ว เดี๋ยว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 ขาตั้งกล้องจะล้มลูก เดี๋ยวขาตั้งกล้องจะล้ม เขาจะให้นั่งนั่งเล่นกับเขา ขออภัยด้วยนะคะทุกคน สุโขทัยค่ะ อำเภอกงไกรลาศค่ะ จังหวัดสุโขทัย ตอนนี้ฝนตก ตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก อ๋อ ขอบคุณมากๆค่ะ อ๋อ ฟอรัน ฟอรัน ขอบคุณคุณแม่ละไมมากๆค่ะ เหมียวเอ้ย ขาตั้งกล้องแม่นะลูก รู้แล้ว รักกัน รักกัน ไม่ทิ้งไปไหนเนี่ย ให้อิ่มทุกมื้อ รู้แล้ว รู้แล้ว อ่า ไว้ใจได้ รู้แล้ว รู้แล้ว คำหลาทักทายฟอรัน น้องฟอรัน อุ้ย เหมียว ขาตั้งกล้อง อ่ะ กล้องสั่นเลยทีนี้ สุรชัยการช่างมาแล้ว ตัวแทนน้องตุ๊กโปรตุเกส เลิฟหกครับพี่อภร ขอบคุณมากๆค่ะ สุรชัยทักทาย ลุงคำลา น้องสุรชัยทักทาย ลุงคำลาค่ะ โอ้ เมฆ อุ้ย ขออภัยด้วยนะคะ